วิ
ดูเลย่ก้าหนี
ง จังหวะนี้ผมวิ่งยาวจังหวะนี้ผมซอยยิบจังหวะนี้ผมซอยยิบจังหวะนี้ผม
มาไล่กูทำไม
ฮารุน
เล่น Roblox อยู่เหรอ โอ้เสียงลมเต็มหูกูเลย เล่น Roblox อยู่เหรอ
ใช่ใช่แล้วนี่
นี่มี map หนึ่งมาเล่นกัน
เปิดไม่เป็น
Roblox เออาไม่มีเกมเล่นเราก็ Roblox ก้า นี่ไง
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่มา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 นี่ ห้องนี้เลยห้องนี้
ว้าว
เคยเล่นยัง map เนี้ย
ไม่เคย น่าจะเป็นแมปแนวหลอนแน่นอนเลย
เคยเล่นมานิดหน่อย <laughs> มีตู้ให้แอบกล้าคิดไง
โอเค รู้แนวแล้ว
<laughs>
ถ้ามีตู้ให้แอบแบบนี้
มีตู้ให้แอบอะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรผิดปกติรีบเข้าตู้อะกล้า
เปิดเสียงแป๊บ
ดนตรีในลิฟต์ มีลิขสิทธิ์ไหม
กด E
ไม่รู้ ไง พนักงานต้อนรับไม่มีซะด้วย
เล่นยังไงอ่ะ
ติ้งนิ่งติ้งนิ่งโอ้ยโอ้ยกดสลัวเลย
เฮ้ย
อะไร
อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ มันกำลังสอนเราเล่น
เก็บกุญแจจุ้ง เปิดลิ้นชักนะเปิดลิ้นชักเพื่อหาเหรียญเก็บเหรียญแบบเก็บไว้ซื้ออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย ปิดยังไงอ่ะเปิดประตูแล้วอ่ะ
นี่ลิ้นชักว่าเปิดลิ้นชักนี่เราจะได้เหรียญจากการเปิดลิ้นชักตามจุดต่างๆ ไปเปิดในอันนั้นมา
อ๋อ เอาแล้วกลับขึ้นยังไงเนี่ย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ฮะ
มัน เป็นมุมมองคนที่หนึ่งไม่ค่อยชอบเลย
กลัวเหรอ กลัวเหรอเราอ่ะ
เฮ้ย
เปิดลิ้นโซ่เปิดลิ้นซากอุ้ยเหรียญ
เว้ย
อะไรอะไร
อ๋อ
ตกใจอะไรตกใจกันเองหรืออะไร
สงสัยเมื่อกี้ นี้หลอนหลอน รู้สึกมันได้ยินเสียงก็แปลก
หุ้ย มีตู้
ฮะ
<laughs>
อ๋อยังเอาดู
แค่บอกไว้ก่อนว่ามีตู้ ทำไมเราเดินตัวแข็งเนี่ย แม่กล้าทำไมเราเดินตัวแข็งเนี่ย
เอาแล้วคือเราต้องไปเรื่อยๆหรือว่าแลมบากำลังสอนเราเล่น
มันต้องเอ้ย มันจะไปเรื่อยๆเลยก้าเฮ้ยตรงนี้มีไฟแช็กให้เก็บไว้ดูที่มืดก้า มึงอย่าสับมึงอย่ามานัวลิ้นชักกับกูดิ
<laughs>
เก็บได้ไฟแช็กกับกู
เออ โอ้
โคตรทุลักทุเลเลย
อันตายเถอะ ว้าว
ปิดทำไม อันนี้เราต้องมาเปิดที่ห้องใต้ดิน มันจะมีคัทเอาท์ ที่เรากลัวเกมผีเนี่ย
คือตอนนี้มันยังคือตอนนี้มันยังไม่ออกมาใช่ไหม ขอสำรวจหน่อยละกัน
กล้ามั่นใจไหมว่ากล้าไม่กลัวผี
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย ตรงนี้ไม่มี
ทำไงต่อ
หาคัทเอาท์หาคัทเอาท์ให้เจอแล้วก็สับคัทเอาท์นี่ไงกล้าเดินเลยออกมาทำไมเนี่ย
สัตว์ขาขาดขัดขาแล้ว
อ่ะกดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปไป เดินอย่างเดียวเลยนะกล้าอย่าหยุดนะ
อ๋อแล้วมันแบบวิ่งวิ่งอย่าเอาไม่ได้ด้วย
มันกดวิ่งไม่ได้มีแต่กดย่อ อย่าเผลอย่อตอนผีมาแล้วกัน
โอ้ชีต
อุ้ยมีตู้เยอะซะด้วย กล้าไปไหนแล้ว <laughs> อ๋ออยู่ในตู้
แอฟริอยู่ตอนนี้มันน่ากลัวมาก
กูตกใจถ้ามึงอยู่ดีๆมึงหายเนี่ย เฮ้ยลิ้นชัก ตรงไหน มึงเปิดจากข้างล่างก่อนดิท่าน
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรไม่รู้มีตู้ให้แอบ <laughs>
<laughs> แล้วมันจะออกมาตอนไหนนะ
หุย
อ๋อยังยังยัง
กูเพิ่งจะเคยเจอฉากแบบนี้ แล้วกูไปไงอ่ะเข้านี่เหรอ
เอ๊ะแล้วทำไมเมื่อกี้มันวิ่งเร็วให้เองอะ
หุย ติ้งติ้ง ติ้งอ่ะกดไม่ได้ หุยมีเหรียญให้เก็บ
เสียงอะไรอะ
มีเหรียญให้เก็บทำไมเหรอ เสียงเหรียญไง ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันเป็นเสียงแบบเหมือนกระทืบเท้าตึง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 
เสียงเหรียญที่ ก็เสียงเราเดินไงก้า
โทษที sorry มาแล้วหยอกยังไม่มา
เอาออกทางไหนวะ เอามึงออกกดย่อ อุ้ย ตรงนี้ มีชัวร์ ยัง จะไม่มีเสียง
อ๋ออ๋อ
กล้ารีบมาก่อนที่มันจะไล่หลัง
คือมันจะค่อยๆตามหลังมาเหรอ
ไม่รู้อะ แต่ได้ยินเสียงปุ๊บมึงรีบวิ่งหาตู้เลย
มันจะเป็นเสียงไงอะ เสียงนี้แน่ๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่แม่งหลอนไปทั่วเลย
มาแล้ว
เข้าตู้ วู้เข้าตู้ทันเว้ยวู้ รอดเว้ย
เฮ้อ แล้วออกมาเลยเอ้ยยัง
ไปก้า ที่นี่มืดว่ะเปิด
ทำไม
ไฟแช็ก
ทำไมหัวใจมันเต้นแรงอ่ะ
มาเร็ว
เอ้า เอ้า คืออะไรอ่ะ
ก็เราไม่ยอมออกอ่ะ โหมืดตื่นใช่ เราต้องเข้าช่องแอร์นี่เหรอเนี่ย
แล้วผีมันจะตามเข้าช่องแอร์มาได้ไหม
ไม่รู้ว่าเห็นแต่ตูด <laughs> เห็นตูดกล้าเต็มหน้าเลย
<laughs>
ปิดไฟแช็กไว้เก็บพลังงานไว้ เข้าห้องนี้ก่อนกล้ามาห้องนี้ก่อน
ตรงนี้อะ
โอ้ กดที่เตียงได้ กดแอบใต้เตียงเหรอ เออแอบใต้เตียง
แอบได้คนเดียวเด้อ
แอบใต้เตียงได้ด้วย มึงแอบในนี้ได้ด้วยผีมึงเข้ามาในนี้เลยเหรอ เราต้องหากุญแจให้เจอไว้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่กี้อะไรอ่ะ
กุญแจมันจะห้อยหรือจะวางไว้กับเฟอร์นิเจอร์อันไหนสักที่นี่แหละ
อ๋อ หึ
อะไร มีอะไรก้า
สงสัยหูฝาดสงสัยหูฝาด
ไอหมอนี่ ห้องแต่ละห้องเหมือนกันเปียบเลยเว้ย
กุญแจ กุญแจ แล้วกุญแจแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย อ๋อยังไม่ใช่ แต่เว้ย
ระแวงไปเอง เนี่ยเหรอคิดมากก้าเราคิดมาก
ผ้าพันแผล
ปิดปากกล้าก่อนได้ไหมกันกล้าตะโกนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ มาแล้ว หรือเปล่า
ไปไขกุญแจมาลงมาแล้วอะไร เราได้กุญแจเราไปเป็นคนเอาไปไข ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
ประตูที่มีหมายเลขดิก้า ไปไหนน่ะ
เมื่อกี้ มาแล้ว
ใช่หรอ ใช่เปล่า ใช่ไม่ใช่ไม่รู้กูแอบ <laughs> ผมก็กลัวเป็นนะครับ ออกไม่มีอะไรไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มา
ยัง
ตอนนี้แน่เลย
กล้าเข้ามาก่อนกล้า ไอ้เหี้ยเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ โหกล้าเสียงดัง มาไหมมา มาไหมมา เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วย
มาแล้ว ชิบหายแล้ว
เราอยู่ใต้เตียงนานเกินไม่ได้อะ เราห้ามแอบนานเกินไป
แบบนี้ก็ได้เลยอะ
ไปไปกล้าคงไม่มีอะไรหรอก มึงนะ
ขอให้เพิ่งมาตอนนี้
ยัง กล้า ทางแยกซะด้วยกล้า
ทำไมเป็นเสียงบรรยากาศแบบนั้นนะ ระแวงอะเนี่ย
นั่นสิ
ระแวงอะเนี่ย
ไม่เป็นไรกล้าถ้ากูตายมันก็เล่นคนเดียว
ไม่เล่นออกเลย
<laughs> ขี้ป๊อตมา ได้เหรียญมาเยอะอยู่เว้ย เอาเหรียญไว้แลกอะไรวะ ผีมาปะวะ
เสียวอะ
ไปกล้าเราไปกันเถอะ อยู่นานไม่ได้วะ
อุ้ยมืดด้วย
โอ้ยห้องแบบนี้ซะด้วย ประตูอยู่นี่เราต้องหาคัทเอาท์ เจอละ ไปกล้า เข้าตู้ โอ้โห
มันไปแล้วใช่ปะ
ไปกล้าออกมาแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าอยู่ในตู้นานเกินไปเดี๋ยวเจอผีพลาดในตู้ โอ้มันเปิดประตูนี้ให้เลยอ่ะ
มันจะมาบางช่วงอะดิ นี่คืออะไรอะ
มันจะเหมือนมันวนมาเจอมาถึงอะไรปะนะ กูจะพูดอะไรกูลิ้นรัว มืดมืดโว้ยจุดไฟแช็ก
เนี่ยทางเนี้ย
โอ้ได้เหรียญ ไป เก็บไฟแช็กไปก่อนเหี้ยพลังงานเหี้ยไฟแช็กจะหมดหนีเราแล้วก้า
นี่มีต้น
ไฟแช็กจะหนีหมดแล้ว เหี้ยเหลือก็ปิ่มเดียวมึงหาไฟแช็กมาเปลี่ยนให้กูเถอะ แล้วเราคิดถูกไหมเนี่ยเราเข้าห้องนี้มาเนี่ย
แล้วคือ เราต้องไปทางไหนต่อ
มืดจังมะ มืด โอ้กล้าไฟแช็กพี่หมดไฟไปแล้ว โอ้ยเหี้ยโดน
หมดแล้วเหมือนกัน
jump scare
มาแล้วเหรอ
กูโดน jump scare ไม่ยังไม่มากูหลอนกับความมืดถ้าไม่มีไฟแช็กแม่ง
แล้วทางไปมันอยู่ข้างไหนอะประตูไม่เห็นเลย
เดี๋ยวยืนดูตรงนี้ก่อนประตูอยู่ไหนวะ ดูอยู่ดูอยู่กล้าดูอยู่ เข้าไปใกล้ปุ๊บกูมืดเลย เฮ้ย
ก็ต้องไปทางนี้เนาะ
พี่เก็บรูปนี้มา
เฮ้ยเก็บได้ด้วยเราลองเก็บดิ เก็บได้ เฮ้ย
เอ๊ะหรือมันต้องหมุน หมุนไม่ได้ว่ะ อ๋อมันให้เรียงรูปใหม่ ใช่ปะวะ มันให้เรียงให้ถูกเอาก้าเอาไปติดวงกลมนู่นดิ
เฮ้ย
เอามาติดทำไมสี่เหลี่ยมนี่เรา
ถูกแล้วถูกแล้วประตูเปิดละ
เออ เอาว่ะ กล้าเดอะแบกว่ะ ตรงนี้ไม่มีตู้ให้แอบ
เฮ้ย
เข้าห้อง
เฮ้ย เฮ้ย
มีเตียงให้เข้ามีเตียงให้เข้าใต้เตียงด้วย ยังกล้ายังปลอดภัยอยู่
ตกใจเสียงรถหมดแล้ว
หุย
เฮ้ย
ห้องนี้ห้องอย่างกว้างห้องโถงอย่างไกล
เฮ้ย
กล้า พี่เจอทางที่ทะลุมานี่แล้วเว้ย
ถ้าลงมาไหน
ออกมานี่เดินย้อนมานี่ มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
เร็วกล้าเร็วกล้าเร็ว
ขอรถขับไป
เร็วกล้าเร็วกล้า
ที่ไหน
โอ้โหเมื่อกี้มึงก็เห็นกูไม่ใช่หรอ เออ
อ๋อทางนี้ก็ทะลุมาได้ เออ
ต้องหากุญแจ ติ้ง ไม่มีอะไร มีตู้ให้แอบ
เจอแล้ว
เออกล้าเดอะแบกไปเลย วิ่งชิงอย่าหลืออย่ารีรอ เย้ เกมมันจะ
เอ๊ะ
เกมมันจะจบได้ไหมวะ เชี่ยมองไม่เห็น กูได้แค่คำกำแพงไปวะ ก้าตรงนี้มีท่อ ก้าตรงนี้มีท่อ ไม่ต้องมากระซิบข้างหูกูอีผี
อุ้ย
อุ้ยก้า ประตูที่29
เกมนี้มันจะจบเมื่อไหร่อ่ะ
มีอะไรปะวะ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
กาแม่งกลัวแล้วว่ะ
<laughs>
เฮ้ย กูได้ยารักษากูได้ผ้าปิดแผลเมื่อกี้กูโดนผีกัด ทำไมกูเป็นคนที่โดน jump scare บ่อยๆวะ
ไม่โดนเลย ที่แอบเยอะเลย ว้า
ลิ้นซัก งับงับ ขอยาพลาสเตอร์แปะแผลอีกอันฮะมีไหม ได้โปรดเลยได้โปรด อยากได้ยาจังเลยอะครับ พลาสเตอร์แปะแผลอีกสักอันฮะ กุญแจเจอกุญแจแล้วเว้ย
โอเค
โอเคได้พลาสเตอร์อีกอันแล้ว ขาดอีกอันอยากได้อีกอัน โอเคได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไร ไปก้า
Let's go
โว้ จังไกล
น่ากลัวว่ะรีบเลย ไม่มีที่ให้แอบด้วย
มีตู้ตู้เดียวด้วย มีอยู่ตู้เดียวอะก้า เฮ้ยสองตู้ มุมนู้นกับมุมนี้มึงจะวิ่งไปนู่นไหมล่ะ มีโพงก้ามีโพง การที่เราไม่มีไฟแช็กเนี่ยเราชอบจะโดน
เฮ้ย
jump scare บ่อยๆ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดีนะที่เราอยู่ในนี้ก้า
ไม่ไหนอะอ๋อที่นี้แซงผีข้ามไม่ได้
ใช่ผีเข้าไม่ได้ มันไปแล้วว่ะ ก้ามาเร็ว
หมดแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้ยอย่างมืด ขอไฟแช็กใหม่หน่อยครับ อยากได้ไฟแช็ก ว้าวกูโดนจ้ำแก้อีกแก้ว
ได้แล้วได้ไปเช็คใหม่ละ
พี่ไม่ได้อะ
ไปเชียร์อีกเดี๋ยวบอกเลย
คนลิ้นชักทุกอัน เราต้องการไฟแช็ก
อันนี้เรา
ที่กล้าไม่โดนเพราะมันมีไฟแช็กติดตัวชัวร์เลย
เอ๊ะ มันเกี่ยวได้ดิ
มึงลองโดน jump scare บ่อยๆเหมือนกูดิเหี้ยขนตูดลุกหมดแล้วเนี่ย ทอง
ผมเลยขโมยเงินมา เอาตัวนี้ไปแล้ว มีชั้นสองด้วยไปสำรวจเอา
เราต้อง ไม่เราขึ้นไม่ได้กล้าอย่าเสียเวลาเร็วๆ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วขึ้นอะ
กูย่าน คอยยานเด้อ
โอ้
ส่องเบิ่งอยู่เด้อแต่หากว่าเธอ
อุ้ยตาแม่งมองด้วยอ่ะ
นั้นรักอะไรกับเขา
มีตาด้วย
ให้ตาเยอะเลยกล้าห้องเนี้ย
เสียงอะไรวะ
ไปไงวะเนี่ย
ท่อ
ไหนวะกล้าอยู่ไหนวะ กูเดินแบบคนตาบอดเลยตอนเนี้ย
ถ้าจุดไฟฉายคงเห็น มีตายแล้ว ประตู โอ้ย
เราผ่านมา38ประตูแล้วเนี่ย กูโดนกัดอีกแยะ
ตาเริ่ม โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอีกแล้ว ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ย cutscene จบหรือเปล่าหรือเราต้องหนี
วิ
กูเลย่กล้าหนี
ง
เฮ้ยไปไม่ได้
ต่อยยับต่อยยับ
ต้องย่อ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 ล่อตู้ย่อล่อตู้
วิ่ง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  ไปทางไหนวะทางนี้แน่เลย จังหวะนี้ผมวิ่งยาวจังหวะนี้ผมซอยยิบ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 
จะไล่กูทำไม มึงจะไล่กูทำไม
จังหวะนี้ผมซอยยิบ อ่ะ
ไอ้เหี้ย เย้รอดแล้วโว้ยกล้าอยู่ไหนวะ กล้ากล้าอยู่ไหน
อ่ะอ่ะ อ่ะ อยู่ตรงเนี่ยอยู่นี่เลย
อุ้ย อุ้ยกูไม่โอ้ย กูไม่เคยเล่นมาถึงจุดนี้มาก่อน
กุญแจ
กูไม่เคยเล่นถึงจุดนี้มาก่อนเพราะกูเล่นคนเดียวกูกลัว <laughs> เมื่อกี้อย่างแบบโอ้โห
โอ้เมื่อกี้นี้แม่งโคตรลุ้นเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้นี้แบบเข้าขา หมดเลย
กูจะเป็นกรดไหลย้อน
ต้องลงด้านล่างแล้วอะ
เดี๋ยวกูจะเป็นกรดไหลย้อนกะ
ด้านนี้มัน ไม่บอกนะต้องจัดรูปอีกอะ
คงไม่มีฉากไล่ล่าอีกนะ
ผมเมื่อกี้นี้ใจหายเจียวข้ามหมดเลยอะ50แล้ว ทำไมประตูมันเปลี่ยนไปอะ
เจ เฮ้ยกล้า
นั่น อย่าบอกนะ
มีตัว
อย่าบอกนะ
เอ้า มันไปไหนอะ
คือเราต้องหนี ทำให้มันเห็น
อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น จริงอย่าให้มันเห็นจริง กล้ามันไปทางกล้า
ไปแล้วจ้า ไอ้ต้องขึ้นมาข้างบน
เหี้ยมาอะไรทางกลัว
หากุญแจหากุญแจ
กล้าหาเลยกล้า
หากุญแจกุญแจอยู่แถวนี้เสียง เจอ สมุด 03
เฮ้ยเราเล่นมาถึงด่านสุดท้ายแล้วว่ะก้า
ใช่
ชัวร์เลยที่ต้องเป็นด่านสุดท้ายแล้วเราต้องจบแล้ว
3อ่ะมีสิ
ก้ามันขึ้นไปหาก้า
1
ไม่ตามกูอยู่ปะวะ
7มันมีเยอะกว่านี้
ก้าพี่รออยู่ก้าพี่รออยู่
มีสมุดอยู่ด้านล่างด้วยอ่ะ เฮ้ย
มาเลยก้าพี่รออยู่
ลองนะ มา โอ้9 0
พี่โดนกินไปแล้วก้า พี่อยู่คัตซีนจบกับก้าไม่ได้แล้วก้า
5
ความหวังอยู่ที่ก้าตอนนี้ก้าพี่ดูก้าอยู่เฮ้ย
อย่าบอกนะว่ามันอยู่อีกฝั่งนู้นอ่ะ
ลูกโลก เกี่ยวปะลูกโลก
ไม่ใช่
เพราะว่ากูคลิกลูกโลกได้
เนี่ยเจอละ 1หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง
ไปเลยก้าไปเลย
3 มาตามมา317
ไปเลยขึ้นบันไดฝั่งนู้นเลย
รอ317ใช่ปะ
โถ่เอ้ย อีผีมันวิ่งไวเกิน
3 1
ก็มันขึ้นมาปะวะ
เฮ้ยออกออกออก ออก
มันมาจริง
ไปไป
อ้อมอ้อมอ้อม
ไม่ทันละ
โถ่เอ้ยคราวหน้าต้องผู้เล่น3คนด้วยก็เอาไอ้เม็กมาด้วย
เออ
อะไรครับทุกคนเศร้ากันหรือเปล่าเบื่อกันหรือไม่ ถ้าเบื่อแล้วก็ยืนขึ้นมาชูแขนขึ้นฟ้าตะโกนออกไปว่า
จบแล้ว
See you again นะ
จริงดี